สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุ้ง RegentHome Car นะคะ แล้วก็มาพบกับตัว Mitsubishi Xpander นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ที เนาะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็มาดูรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าตัว Xpander นี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าค่ะ เป็นโครเมียม มาพร้อมไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมล้อลอยนะคะ สิบหก นิ้ว ตัวนี้เป็นของศูนย์เลยนะคะ เป็นตัวเดิมเลย เดิมโรงงานเลย พร้อมไฟนี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า มาเร็วมา แล้วก็มี keyless ใช่ไหม อ่า keyless ก็คือตัวข้างในเขาจะเป็น push start นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งเนาะ ไปดูภายหลังกันดีกว่า มา มาตัดกันที่ภายหลังนะคะ ก็ก็จะเป็นแบบว่าปัดน้ำฝนเนาะ ปัดน้ำฝน ไฟ ไฟตัวนี้มันจะเป็น มันมันเป็นสองชิ้นนะลูกค้า เนาะ มันเป็นสองชิ้นแต่ว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้มีกล้องหลังมาพร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย ตรงสปอยเลอร์หลังตรงนี้เนาะ โอเค ตัวนี้ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปลักษณ์ภายในกันดีกว่าค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารกันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้เนาะเขาเรียกว่าเกียร์แบบ Tiptronic ใช่แล้วก็มาพร้อมจอนะคะ ประมาณ แปด นิ้ว มีเขาเรียกว่าอะไร ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้นะ มีกล้องหลังด้วย แล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ มีรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็พูดกับ Siri ได้ด้วย ปรับบวกปรับลบอะไรได้หมดเลยนะ อันนี้ cruise control นะคะ อันนี้ควบคุมความเร็วด้วยนะ มีอะไรบ้าง มีกระจกด้วย ส่องหน้าตัวเอง แล้วก็มีราว มีแอร์ราวด้วยนะคะลูกค้า แอร์ราวอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ คนหลังก็คือจะไม่ร้อน ตัดด้วย Kevlar มีทั้งสี่บานเลยนะลูกค้า ตัด Kevlar สีบรอนซ์ มาพร้อมเบาะหนัง ปรับระดับได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ ตัวนี้มาพร้อมเบาะทั้งหมดสามแถวนะคะ ลูกค้านี้จะเป็นเบาะกลางแล้วก็มีแถวหลังด้วยนะคะ แถวหลังอันนี้สำหรับคนอวบอ้วนก็นั่งได้นะ ไม่ได้นั่งแบบอึดอัดหรืออะไรนะคะ แอร์ก็คือมีปรับระดับตรงนี้พัดลมหรืออะไรตรงนี้ได้เลยนะ เย็น อันนี้คือคนหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ ลูกค้า ปรับขึ้นนี้เลย แล้วก็เดินขึ้นสบายเนาะ ขึ้นลงสบายนะคะ ลูกค้า แล้วก็มี ISOFIX ด้วยสำหรับคาร์ซีทของเด็กนะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ บางคันได้ฝั่งเดียว ภายในก็ประมาณนี้เนาะสำหรับราคาเจ้า Mitsubishi Xpander คันนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะ ผ่อนได้ถึงสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ด้วยเนาะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้จะมีทั้งฟรีจัดโอนนะคะ ช่วยผ่อน หรือว่าจะเป็นขับฟรีเก้าสิบสูงสุดได้ เก้าสิบ วันนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้า ถ้ามีลูกค้าข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักแชทหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ